วิธีการสร้างคำเชิญ VERA ให้ท่านไปที่แอปพลิเคชัน My Nu Skin ไปที่ค้นหา beta คำเชิญ beta หลังจากนั้นไปกดที่ปุ่มสีม่วงด้านล่างค่ะ คลิกที่ VERA Skin Consultation นะคะ ท่านสามารถเลือกสร้างคำเชิญแบบส่วนตัวหรือแบบกลุ่มก็ได้ ใส่ชื่อที่ท่านต้องการ ชื่อจะไปปรากฏบนแดชบอร์ดค่ะ ใส่ข้อความที่ท่านอยากให้ส่งถึง คลิกรวบอุปกรณ์ความงาม ถ้าอยากให้เราแนะนำ Beauty Gadget ในขั้นตอนสุดท้าย หรือเพิ่มลิงก์ YouTube และข้อความยืนยันคำสั่งซื้อนะคะ หลังจากนั้นกดต่อไปได้เลยค่ะ ท่านจะเข้ามาที่หน้านี้ ท่านสามารถเลือกคัดลอกลิงก์หรือแชร์ลิงก์ก็ได้ ในหน้านี้ตรวจสอบได้เลยค่ะว่าชื่อข้อความข้อความยืนยันคำสั่งซื้อนั้นถูกต้องหรือเปล่า สามารถแก้ไขในหน้านี้ได้เลย หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้น เท่านี้ท่านก็สามารถสร้างลิงก์คำเชิญได้แล้วค่ะ การรับคำปรึกษา ให้ท่าน Copy ลิงก์แล้วไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome หรือ Safari ค่ะ หน้า VERA จะปรากฏขึ้น หลังจากนั้นให้เลือกประเทศและภาษา ในที่นี้เลือกประเทศไทยและภาษาไทยนะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ ข้อกำหนดและเงื่อนไขจะปรากฏขึ้นนะคะ ให้ท่านติ๊กทั้ง 3 ข้อได้เลยค่ะ กดตกลงได้เลย ใส่ชื่อของตัวท่านเอง และระบบจะสอบถามข้อมูลพื้นฐานค่ะ ให้ท่านใส่อายุ เพศ แล้วก็ท่านมาจากชาติใดค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการเริ่มถ่ายภาพเพื่อประเมินผิวนะคะ เมื่อถ่ายภาพเสร็จกดวิเคราะห์ภาพได้เลยค่ะ ระบบจะประมวลผลนะคะ ระบบจะแสดงให้เห็นว่าท่านมีปัญหาจุดใดบ้าง เช่น ริ้วรอย จุดด่างดำ หรือโครงสร้างผิวค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นการทำแบบสอบถามเกี่ยวกับผิวของท่านนะคะ คำถามทั่วไปก็จะเป็นประมาณว่า ชีวิตประจำวันท่านโดนแดดกี่ชั่วโมง ท่านเจอมลภาวะมากน้อยแค่ไหน ต่อมาเมื่อตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระบบจะแนะนำสินค้าให้เหมาะกับผิวของท่านนะคะ ระบบจะแนะนำผลิตภัณฑ์ ให้เป็นรูทีนค่ะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของท่านนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น หากท่านสนใจสินค้าตัวใดสามารถกดคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียด และใส่สินค้าในตะกร้าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดชำระเงินได้เลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าท่านต้องการชำระเงิน เมื่อกดดำเนินการต่อเนี่ย ให้ท่านล็อกอินเข้าไปในบัญชีของท่าน ท่านถึงจะสามารถชำระเงินได้ค่ะ การติดตามสถานะ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน My Nu Skin เช่นเคยค่ะ กดที่ค้นหา beta คำเชิญ beta หลังจากนั้นกดที่ดูทั้งหมด ลิงก์ที่ท่านสร้างจะปรากฏขึ้นในหน้านี้ค่ะ ให้เข้าไปดูลิงก์ที่มีคนเปิดเยอะที่สุดก่อนนะคะ ในนี้จะปรากฏลิงก์ที่มีลูกค้าเข้าไปกดทำรายการค่ะ ในนี้จะปรากฏสถานะ เช่นคนที่ดูลิงก์แล้วแต่ยังไม่ทำรายการต่อไป ท่านสามารถไปติดตามสถานะกับลูกค้าได้เลยค่ะ หรือลิงก์ที่มีกดเพียงแค่คนเดียวนะคะ เป็นลิงก์ส่วนตัว พอกดเข้าไป คลิกเข้าไปดูการทำรายการเนี่ย ลูกค้าคนนี้เข้าไปเพิ่มสินค้าแต่ยังไม่ได้ซื้อสินค้า ท่านสามารถจะติดตามลูกค้าคนนี้ได้จากการทำรายการของเขา หรือกดไปที่คัดกรอง กดไปที่ VERA Skin Consultation แล้วกดเพิ่มสินค้าแล้ว ในหน้านี้จะหมายถึงว่าท่านจะติดตามสถานะคนที่ใส่สินค้าในตะกร้าแต่ยังไม่ได้สั่งซื้อสินค้า หรือคนที่ทำการทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่สินค้าลงในตะกร้า ขั้นตอนนี้จะเป็นการคัดกรองคนที่ท่านต้องการตรวจสอบโดยเฉพาะเลยค่ะ